สวัสดีทุกคนครับ เรามาดูผลงานของคนไทยในการแข่งขัน Street Fighter กันต่อนะฮะ วันนี้เป็นการแข่งขัน World Warrior ครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะที่ MindRPG เอาชนะ Xian ไปได้ครับ ก็เข้าสู่รอบนี้เรียกว่าลึกเป็น Loser Semi Final นะครับ ไปเจอกับรีวายครับ เป็นฮอนดะจากสิงคโปร์ครับ และตอนนี้ครับคือ MindRPG นี่คือเอาชนะ Xian ไปได้ที่เป็นบอสของโซนนี้ครับ ก็คือไม่ต้องกลัวใครแล้วครับ ตอนนี้เดินหน้าเข้าใส่ครับ แล้วก็ โอ้โหหันมาดูอีกทีนี่ได้ยกแรกไปแล้วครับเอาละครับ MindRPG เป็นลุกนะฮะ ส่วนรีวายครับ ตอนนี้เป็นฮอนดะครับ ไปครับ แล้วโอ้โห พุ่งมง EX มาครับ แล้ว buff มือมาทีนึงครับฮอนดะถ้ากด buff มือแล้วเนี่ยครับท่ามันจะดีขึ้นนะฮะ แต่ เมื่อกี้ไมค์ได้ Impact พลาดไปหน่อยครับ แล้วก็หมูบินไปเรื่อยครับไมค์ Rising Upper ไป แล้วเอาไงครับ โดดมาไมค์โดดดักเอาไว้ได้ครับ พุ่งมงมาไม่เจอใครแล้วไมค์สวนกลับไปหนักๆครับ เอาละโดดดักไว้แล้วโอ้โห พุ่ง EX มางี้พลาดครับ MindRPG เรียบร้อยครับ ทุกอย่างจ่ายหมดฮะ แล้วรวบเลเวล 3 ครับ เก็บเกมแรกไปได้อย่างรวดเร็วครับ เอาละครับ นับหนึ่งไปก่อนครับ
First six pages.
อันนี้ใครชนะได้เข้าไป Loser Final นะครับ ถ้าใครแพ้นี่ได้ที่ 4 ครับ กดต่อเลยครับ MindRPG นำ1-0ครับ เอาละครับ
Oh my gosh.
ไปเนี่ยครับไมค์เหมือนรู้ดีครับวิธีเล่นกับฮอนด้าครับ แล้วได้ Impact มันเฉียวกับหมูบินไปครับ แล้วพุ่งมง EX มาก็เนี่ยครับไมค์ยอมโดนแต่คือมันจ่ายเกรดไม่คุ้มครับ แล้วโดนอีกชุดหนึ่งครับ target combo ไปไมค์ถอยมาดักครับเนี่ยครับโดดถอยหลังรอไว้ครับ จะพุ่งก็โดนแย่ขาเนี่ยแหละครับ โอ้ หยุดชะงักเลยครับทุกอย่างเอาละครับ แล้วไมค์โดน punish counter ไปตรงนี้ครับ แล้ว combo ของฮอนดะก็แรงอยู่ครับ แล้วลากไปถึงมุมครับ แล้วไมค์พยายามโดดออกเอาจับทุ่มได้ตรงนี้ เขา burnout ครับไมค์ถอยมาครับ อยากได้เข้ามาเอาเอง อยากได้เข้ามาเองและนี่ครับ เริ่มการบูลลี่ครับไมค์ RPG บูลลี่ แล้วได้ Impact ครับ stun ตรงนี้ฮะโอ้ไมค์ RPG เอาละ combo ตรงนี้หมดไหมครับ หมดไหมแล้วโอ้โหต้องจ่ายเป็นเลเวล1ครับ จิ้ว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 ไปฮะ
Luke is so hard to deal with.
เอาละครับ ยกแรกมาครับ MindRPG ยังไว้ใจได้ครับ โอ้เหมือนรู้วิธีสู้กับฮอนดะได้ดีครับ แล้วนี่ครับ นี่โดดมาก็โอ้โหวันนี้ MindRPG ครับ Rising Upper คมทีเดียวฮะโอ้โหสวน sumo headbutt ได้ด้วย Rising Upper ครับและนี่ครับ โดดถอยหลังมาเตะดักอีกครับ แล้วโอ้โหโดนหมูบินแลกกันไปครับ เริ่มไม่คุ้มฮะฮอนดะแต่ละท่ามันก็หนักครับ แล้วนี่ครับสแปมหมู spam sumo headbutt มาโดนไม้ Rising Upper แล้วอูได้ Impact ได้ตรงนี้ wall splash ไปครับได้ combo อีกชุดหนึ่ง MindRPG ตอนนี้ได้เปรียบครับ โดดดักแล้ว พยายามสวนมาโอ้โหแล้วนี่ครับ โดด cross up ออกมาแล้วจ่ายเลเวล 3 ไปเลยครับ
And then he's switching over to a DP at a full speed.
ทีนี้ดูครับ damage จะขนาดไหนครับไม้ ยังเลือดยังเหลือครับ
I
Yeah.
แล้วตัวติดมุมครับ
Dang, that surprisingly does low damage.
ไม่ดีเหมือนกันแล้วหมู บินมานี่นะฮะ
I think it's because the lands scale it so much.
โอ้ มันเป็นหลังเราติดมุมครับเรา ถอยไม่ได้ครับ
All right, Levi gets around here.
แล้วไม่มีอะไรจะสวนได้ครับ แล้วตรงนี้ไม้เปิด
Oh, wow.
combo ได้ก่อนครับ Flat Knuckle
You realize that was all off of a punished whiffed fierce?
3ชุดไปแล้ว จ่ายเลเวล 3เลยครับ โอ้เอาตั้งแต่
All this damage here?
combo แรกเลยครับเอาเลือดนำไว้ก่อนครึ่งหลอดครับ
That's 50% because you whiffed
Privilege
จะได้เล่นต่อง่ายๆครับแล้วตรงนี้เคาะปุ่มไปเรื่อยหมูบินออกมาได้ครับเอาครับไม้ต้องถอยมาระวังครับแล้ว
fierce. Everything Luke has.
หมูบินมานี่ Rising Upper คมทีเดียวครับโอ้โหโดด
Oh, look at that.
Oh, there's a dive kick.
กลับ หลังดัก Sumo Headbutt ได้
Yeah, look, it beats Honda's headbutt.
อีกครับ แล้วโอ้โห
Every other character loses to it.
Rising Upper วันนี้ไม้คมมากๆครับ กลางอากาศนี่โอ้โหไม้เก็บ เรียบครับเลยครับเขา
Oh, there you go. Okay.
Okay, he finally got his
แหละแต่ตรงนี้ครับ
Yep,
original flow.
got it.
เอา Rising Upper ไปออกผิดด้านครับโดน punish แรงเลยครับทีนี้แล้วเลเวล1ครับเอาไม้เข้ามุมแล้วหมูบินมาไม้
Oh, wait, what's
burnout แต่ โดดเมื่อไหร่นี่โดน
Oh, no, you can't jump out of the...
Rising Upper ครับแล้วโดดถอยหลัง
Oh,
อย่างดีหมูบิน
no, he burned himself out.
เราโดน แล้วดู grab
What's he gonna do? What's he gonna do?
โอ้แต่ไม้ก็ punish ไม่ได้โดนหมูบินอีกแล้วตรงนี้ไม้จ่ายเลเวล1สวนไปแล้วไม่หมดครับโดน punish คืนกลับมาครับ
Punish? Yeah.
ไม่แน่เหมือนกันครับ
Hey, he got this.
Did it!
พอโดนนัวนี่มัน
Oh, my God.
ออกยากครับฮอนดะ
The power of the poles.
แล้วโดนมงอีกครับตอนนี้สกอร์เป็น 1-1 ครับ ต้องลุ้นต่อและไม้ได้ครับ
Yep.
confirm combo ได้1ชุดไป
Dragging Honda over the matchup,
ครับยิงพลังไป
Yep.
changing the ratios
เรื่อยแล้ว
<laughs> Right.
and the fundamental math.
โดดมาโดนดี ครับ
Oh my gosh.
เอา ครับเขาเริ่ม
This song is so good too.
Sumo Headbutt น้อยลงครับแต่มาใช้ EX ตรงนี้ครับโอ้ไม้ ต้องระวังครับตอนนี้เขาเริ่มเปลี่ยนแผนครับแล้วโดดมาเอาไม้เลือก
Yeah, it really is.
parry ครับ คราวนี้
That's right.
ถอยกลับไปครับ
Woo! Hear that sucks.
สุดฉากนี่เอาหูแล้วไม้ครับพุ่งเข้าไปอัดได้ครับตรงนี้เอาแหละชุดนี้
That's right.
tackle มาแล้วโอ้อันนี้โอ้โหเลเวล1สวนมาครับเอาแหละโอ้โหนี่ครับหมูบินมานี่โดน Rising Upper แล้วไม้ตอนนี้ได้โอกาสครับลุยแต่
Block back.
Yeah.
ไล่ไม่สุดครับเพราะถอยไปได้บัฟมือโอ้ไม้พยายามวิ่งเข้าไปและได้เป็นทุ่มครับ แล้วโยกหลบโอ้โหแล้วหมูบินนี่มันกวนจริงครับแล้ว Rising Upper ต่ออีกหนึ่งชุดครับ
Luke, they just gave him some <laughs> yeah,
โอ้เป็นท่าพิเศษของลุกนะฮะ Rising Upper สามารถจ่ายอีกหนึ่ง gauge ครับเพื่อ
Street Fighter 6 loves Luke.
เติม damage ได้ฮะเอาละครับไม้ขึ้นนำแล้วโดดมาโดน หัวมงแบบ EX ครับมี armor ฮะแล้วเอาแหละไม้ RPG โอ้โห อยู่ในมุมแต่ตรงนี้ครับ
You're 100% right.
เราโดนหมูบินแล้ว
What?
Rising Upper ออกผิดด้านครับแต่โชคดีที่ไม่โดน
Crazy.
punish ละไม้ได้ครับเอาแหละเขา
That uppercut, yeah, had so little recovery.
burnout ทั้งฮอนด้า burnout แล้วไม้ถอยมาดักแล้วดักหมูบินได้ตรงนี้ไปไม้ก็
Blessed is the Luke.
จ่ายจน burnout แล้วโอ้โหไม่จ่ายเลเว
When I saw him on the cover of the Game Art, I was like, oh, he's going to be really good.
ล 3 นะครับยังเก็บ gauge ไว้ไม้ลุยต่อไม้ลุย ต่อแล้วบูลลี่ครับ
There's financial incentive to sell this game
เดินไปต่อยเรื่อยๆบูล ลี่ต่อยแล้ว
when it's a poster boy.
ดูเป็นรวบทุ่มครับ
They didn't put Honda on the cover.
No,
No, they didn't.
they
โอ้ ยืนรออยู่ตั้งนานนะแล้วรวบทุ่มเฉยเลยครับ MindRPG ขึ้น 2-1 ครับ
would never put Honda cover. Blanka maybe.
All right, so what do you do? Now you're down to...
เอาแล้วครับ
<gasps>
โอ้เขาไม่ไหวครับ
You gotta finish it with Kimberly.
ต้องขอ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนมาเป็นคิ
If this fool wins with Kimberly, I can't
มเบอร์รี่ครับ
handle him. I can't handle him. His troll game is too strong.
โอ้ต้องขอเปลี่ยนแผนเลยครับคิมเบอร์รี่มาฮะ
So I think here's the thing.
โอ้เห็นว่าฮอน ดะนี่คือสู้ไม่ได้แล้วครับ
You know that MindRPG's
เอาครับลุ้นกันต่อครับ
DP
ไม้ขอเกมเดียวครับ
and perfect parries are pretty on point.
เข้า Loser Final ครับไปลุ้นแชมป์
So Kimberly has a lot of ways to bait those
ครับรายการนี้ รายการนี้จะแข่งทั้งหมด 5 สัปดาห์นะครับ เก็บแต้มนะครับเอาคนที่แต้
work that into the gameplay, which is what Levi mostly does.
มดี ที่สุด 8 อันดับแรกครับมาชิงกันอีกทีนะเพราะฉะนั้นจริงๆ
Okay. So I think
เป้าหมายของเรานะครับก็คือเก็บแต้มเกาะ
that would be the defining moment
top 8 ไว้ให้ได้
on this match.
5 สัปดาห์นะครับ สำหรับไมค์ก็คืออาจจะไม่ยากอะไรครับ
And now,
แต่ว่าเก็บให้ได้ต
yo, this,
He had to wait.
ลอดนะฮะเก็บเยอะไว้ก่อนก็เป็นเรื่องดีครับ
oh, wow.
อย่างวันนี้ก็คือเอาชนะ Xian ไปได้
MindRPG had to wait to react to that.
แล้วนะครับตอนนี้เอาละครับ
And
MindRPG's wake
แล้ว
see,
up DPs have been on point too.
พอมาเป็น คิมเบอร์รี่นี่คนละ
instead of Honda being burnt out,
สไตล์เลยครับ คิมเบอร์รี่เป็นตัว ละครที่เร็วนะฮะ แล้วขอเอาเข้ามุมทีเดียวครับ
Oh,
เนี่ยครับทุกอย่างเอาเข้ามุม
Too good.
ครับ
Oh my god.
Yep, let's do it again.
แล้วคิมเบอร์รี่
another one.
จะโอ้โหทรงประสิทธิภาพ
That's right.
ที่สุดตอนไล่ตอนในมุมครับ
Another one.
mix up set up อะไรทุกอย่างเยอะ
I am impressed by Levi's ability to switch between characters.
มากครับ เอาละครับ
Like,
Why didn't he
ไปดูครับ
those
play that?
แล้วนี่โอ้
That's the whole way.
two characters are not related.
I'm saying.
เนี่ยครับความเร็วความ นัวของคิมเบอร์รี่ครับ
He wants to give himself adversity. Wow, MindRPG is
I guess so.
คือมัน
10 out of 10 for uppercuts.
Yeah, he is.
ต้องเดาเยอะครับ ถ้าไปอยู่ในมุมเนี่ยครับ กลางฉากนี่คิมเบอร์รี่คือจะจ่ายทุกอย่างครับ เพื่อเอาเราเข้ามุมให้ได้ครับ แล้วเนี่ยครับวิ่งมาเรื่อยครับ
Okay.
วิ่งมาสไลด์เนี่ยครับลอยไปเรื่อยแล้วเนี่ยครับโดนดันเข้าไปถึงมุมแล้ว
Pop reset.
แล้ว
Burnout is coming.
ตรงนี้ครับ target combo ของลูกครับ
Oh, yeah. That 3-hit combo from Luke.
ทางรีวายครับเลือกจ่ายเลเวล3สวนไปเลยครับ
Basically, you can do whatever and it's gonna hit.
แล้วโดนท่าไม้ตายเลเวล3ของคิมเบอร์รี่
Yeah.
Look for the...
นี่คือ
Oh.
คิมเบอร์รี่จะได้ เพิ่ม buff speed นะฮะ
Oh, that's it.
Uh-oh.
Oh, the
โอ้แต่
Oh, too greedy, too
jump out.
นี่ไม้สวนมา
greedy.
The jump out.
ดีครับ แล้วตรง นี้ครับ
No, not like this.
Flat Knuckle ต่อ super combo ครับ
Not like this, because now he's burned out.
เอาแหละแล้วเป็น Critical Art ด้วยครับ แรงกว่า ปกติ
Oh, my.
No meter.
ครับเลือดติดเหลืองแล้วเอาแหละตรงนี้โอกาส
Luke.
Oh!
แล้วเอาแหละเลือดจะหมดกันทั้งคู่
Wow.
เข่าไว้แล้วไม้บูลลี่โอ้โหตัวมันปลิ้นครับ
Oh, he got beat.
Dude, that's so smart to jump
Oh,
โอ
out, take the
้
yes.
That, yeah.
damage with the air reset.
กลายเป็น 2-2ครับ
Insane.
โอ้กลายเป็นต้องลุ้นต่อครับเมื่อกี้
Levi, this is,
I think MindRPG, instead of doing that combo,
หมัดที่ โยนไปแล้วตัวปลิ้นครับ ไม่ งั้น ได้แล้วครับ
if he held back a little bit more, he just waited that.
ไม้ เอา ครับไม้โอ้โหแล้วนี่โดนโอ้โห
Oh,
Rising Upper พลาดในมุมครับ
Okay,
โดน punish
he's got a read on it, maybe.
หนักเลยครับ แล้วจ่าย
Levi.
98%, right?
มา เป็น
98% now on those
Yeah.
เลเวล 1ครับ
DPs.
โดนโอ้โหหนักอยู่ครับ แล้วเนี่ยอยู่ในมุม
Oh my gosh.
เนี่ยครับ
Oh, I think this is
คิมเบอร์รี่มันส่งพลังทำไมโอ้โหสวน
Levi.
Nice.
Ooh.
That was okay, actually, because you're forcing the burnout.
Drive Impact ได้ครับ ไปตรงนี้ เอาไงสลับด้านครับ แล้วโดดดักไว้
Levi is definitely on
burnout กันทั้งคู่ครับ ตรงนี้ โอ้โหสไลด์แบบ
the next level right now, getting into the mind of MindRPG.
กล้าเล่น ครับแล้วนัวมาถึงตัว
Yeah.
โอ้โหกดล้มไว้แล้วโอ้โหเนี่ยครับ
What can he do?
ขอแค่ล้มเดียว คิมเบอร์รี่ครับนัวจนปิดยกได้ครับ
I don't think he has any. He can't do.
เอาแล้วฮะ
I said this character's top 5
ตรง นี้ครับ
from day one.
เป็น match point ของทางรีวายครับ
Y'all are seeing it.
MindRPG ต้องห้ามแพ้แล้วครับ
They may not be playing like this in the U.S.
เอาครับคิมเบอร์รี่ นี่จ่ายทุกอย่างครับ
<laughs>
เอาตัวมานัวกับเราครับโอ้โหไม้
That's just because U.S.
Rising Upper ได้ครับ แล้ววิ่งมา overhead อย่างกันถูกอยู่แล้ว วิ่งมาโดนสวนครับ
I love that there's like regional king style
เอาละ โดนหูนี่คือ whiff punish อีกครับชุดนี้แล้ว
of series.
เอาละ เลือดจะหมดแล้วโขเลือดเขาเติมมาแล้วอยู่ดีๆก็
That makes me very happy.
Drive Impact ครับ แล้วเข้ามุมแล้วครับ อาการไม่ดีครับ MindRPG แล้วโอ้โหแล้ว Drive Impact สวนไปโอ้โหตัวโดดหนีพอดีแล้วสุดท้ายมาโดนหลอกตรงนี้อีกครับ
Saving the Kimberly
วิ่ง step ตรงนี้โดนหลอกครับไมล์แล้ว
to close out the set. The poles were wrong.
เป็น 3-2 ครับ MindRPG จบ World Warrior สัปดาห์นี้ที่ที่
That's it.
4 ครับโอ้โหงี้ต้องลุ้นกันต่อไปในเดือนหน้านะฮะ
Don't do it. <laughs> Don't do it.
World Warrior ครั้งที่
Kimberly with the wind pose at the end.
2 ครับ
He's just like to